บรรยากาศท่ามกลางขุนเขานะครับ วันนี้นะครับมางานติดตั้งแบบหล่อเสารั้วหนามนะครับ3นิ้ว15รางยาว6เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นงานเคลื่อนย้ายนะครับ เนื่องจากลูกค้านะครับสั่งแบบเข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะย้ายสถานที่ผลิตนะครับ ก็ให้ทางเราเนี่ยมาย้ายโต๊ะเก่าไปด้วยนะครับ ไปรวมกับโต๊ะใหม่ด้วยกันนะครับ ก็นี่อยู่ท่ามกลาง ภูเขาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันนะครับ แล้วก็มาดูงานนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง นี่คือโต๊ะเสารั้วหนามนะครับ ที่มีอายุการใช้งานประมาณ1ปีนะครับ ผมมาส่งลูกค้าไว้นานแล้วนะครับ ก็โดยสภาพนะครับก็ จะเลอะเทอะเปื้อนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันนะครับ ที่ไว้ใช้ทาแบบนะครับ ลูกค้าใช้น้ำมันขี้โลก็จะค่อนข้างเปื้อนเยอะหน่อย นะครับ แต่เราเน้นที่ตัวรางครับ ตัวรางยังโอเคนะครับ อันนี้ก็มีคราบปูนก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะเพิ่งเอาออกเมื่อวาน นะครับ ก็มีพวกคานเขย่า เครื่องดึงลวดต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนานแล้วนะครับ ปีกว่าแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวชิ้นงานนะครับ ที่ทำออกมาครับ ตัวนี้เป็นเสา2เมตรนะครับ เรื่องเสาหักนะครับ ผมอยากจะให้สังเกตนะครับ เป็น2กรณีนะครับ กรณีที่1นะครับ ถ้าแบบไม่ดีเนี่ยนะครับ เสาเนี่ยจะหักนะครับ ในตำแหน่งเดิมของแบบเนี่ย นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ แบบไม่ดีเนี่ยสมมติหักร่องเนี้ยนะครับร่องริมเนี่ย ทำ10ครั้งก็หัก10ครั้งครับ คือแบบไม่ดีร่องบีบนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าปูนไม่ดีเนี่ย นะครับ ทำ10ครั้งเนี่ยกระจายหักตรงนู้นทีหักตรงนี้ที นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทางเราเนี่ยก็จะให้ลูกค้าลองสังเกตการใช้งานของตัวแบบดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาก็แจ้งจุดว่าที่มันก็จะมีบางจุดที่ หักบ้างไม่หักบ้างหักบ่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะแก้ทางไหนได้บ้าง จะเป็นที่แบบหรือเป็นที่ปูน ตรงนี้เดี๋ยวผมมา service ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะไปงานติดตั้ง อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับนี่ครับพามาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วลวดหนาม3นิ้ว15รางยาว6เมตรนะครับ วันนี้มาด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับ แล้วก็มีย้ายตัวเก่าด้วย1ตัวนะครับ นี่กำลัง ยกตัวชิ้นงานลงจากรถเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับโต๊ะกับรถคันนี้นะครับ มาด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะครับ กำลังยกลงแล้วครับ เรา mark ตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะนี้หนักโดยประมาณเกือบตันนะฮะโอเค ตัวแรกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอยกเคลื่อนเข้าตำแหน่งตามที่ mark ไว้ นี่นะฮะรางใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ training การใช้งานด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว อีก2ตัวนะครับ สเปคเดียวกันหมดครับ3นิ้ว15รางยาว6เมตรนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ของลูกค้านะครับเขา ทำโรงงานใหม่นะครับย้ายสถานที่ผลิต ก็เลยให้ผมไปย้ายตัวเก่าออกมาให้ด้วยนะครับมาติดตั้งร่วมกัน นะครับตัวนี้สภาพจะเละๆขักๆนะครับเพราะว่าผ่านการใช้งานมาปีหนึ่งแล้วนะครับ แต่สภาพรางยังโอเคครับเพราะเราเน้นที่ราง นะครับ โอเคเดี๋ยวก็มาดูการติดตั้งกันครับข้างหลังผมนะครับ4โต๊ะด้วยกันเลยนะครับเป็นงานโต๊ะใหม่นะครับ3โต๊ะนะครับแล้วก็เป็นงาน เก่าของลูกค้าโต๊ะหนึ่งนะครับย้ายให้มารวมกันนะครับย้ายสถานที่ผลิตนะครับเราก็เลยบริการหลังการขายครับย้ายให้ครับไม่มีปัญหานะครับติดตั้งเรียงกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะครับมาติดตั้งในโอ้โหโซนพื้นที่ภูเขาด้วยนะครับงานติดตั้งค่อนต่างระดับนะครับ ตัวแบบของเราเนี่ยตั้งอย่างกันนาขั้นบันไดเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับค่อนข้างจะมืดไปหน่อยนะครับเนื่องจากวันนี้โอ้โหติดตั้งด้วยกัน4โต๊ะนะครับค่อนข้างจะใช้เวลาระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อยากจะให้ดูผลงานกันคร่าวๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เสารั้วลวดหนาม4 3นิ้ว15ราง6เมตรนะครับ4โต๊ะด้วยกันนะครับวางกันอย่างนี้เลยนะครับ พื้นค่อนข้างต่างระดับมากนะครับโอ้โหมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวที่ไฟส่องง่ายๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่โอ้โหดูรองขาโต๊ะ สูงมากนะครับ เราซีเรียสเรื่องระดับน้ำนะครับในการเทคอนกรีตนะครับถ้าระดับน้ำไม่ดีเนี่ย น้ำปูนจะไหลไปเรื่อยเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ training ไปให้ตัวหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้เทปูนนะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างจะเย็นมากแล้ว นะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าด้วยก็มีความเข้าใจในเรื่องแบบแล้ว นะครับ นี่ก็วันนี้มาทีมงานรถบรรทุก2คันเลยครับก็สุดท้ายฝากด้วยนะครับ งาน แบบหล่อคอนกรีตอะไรนะครับเราโรงงานมานิตย์จักรกลนะครับ ก็เวลามาติดตั้งหน้างานครับ รับผิดชอบเต็มที่ครับทำงานให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะครับถ้าไม่เสร็จจริงๆแล้วอยู่ทำต่อให้ วันรุ่งขึ้นเลยนะครับยังไงลูกค้าต้อง ได้รับการเทรนนิ่งมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการผลิตแบบหล่อคอนกรีตที่แท้จริงนะครับไม่งั้นเราไม่ปล่อยไปนะครับไม่งั้นเวลาผลิตจริงๆแล้วเกิดอันตรายมีปัญหานะครับ จะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า การผลิตคอนกรีตแรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับ ในเรื่องงานปูนนี้ลูกค้ามีความเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เราแค่มาเสริมกันในเรื่องตรงนี้นะครับ ก็เหมือนมาแชร์ข้อมูลกันนะครับ ก็ฝากด้วยครับติดตามครับเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับ เฟซบุ๊กนะครับ TikTok YouTube นะครับ แล้วก็ LINE แอดนะครับ มีข้อมูลข่าวสารดีๆก็จะอัปเดตให้ทราบกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ